Bro สวัสดี Bro สวัสดี Bro สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน test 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 เฮ้ย test bro bro test มา เข้ามายัง เฮ้ย น้องปริ้น น้องปริ้น น้องปริ้นเป็น top fan ด้วยเหรอวะ ขอบคุณมาก น้องปริ้น เฮ้ยหวัดดีทุกคนหวัดดีหวัดดี เฮ้ย ทุกคนเป็น member นี่หว่า เฮ้ย ทุกคนเป็น member นี่หว่า ไลฟ์ในนี้เหรอครับจานใช่ ว่าไงที่รัก อะไรนะ อะไรที่รัก
เปล่าเขาคุยกับเพื่อน
เฮ้ย ทุกคน สวัสดีสบายดีไหมเนี่ย ไลฟ์นี้เหรอครับจานใช่น้องธีระ เฮ้ยวันไง ปกติไปไลฟ์ใน TikTok แต่พอดีวันนี้ว่างเว้ย แม่งเลิกงานเร็วก็เลย ลองมาไลฟ์กันในนี้ดูที่แบบ recap กันหน่อยว่ามีใคร ปกติได้ดูในไลฟ์ TikTok ไหม พวกคน พวกคุณได้ดู TikTok ไหม อะ แต่ไลฟ์ใน TikTok ปกติแม่งคนไม่ต่ำแปดสิบเลยนะหกสิบ สี่สิบ ห้าสิบ แบบอยู่ดีก็แบบเก้าสิบ ร้อย สองร้อยก็มี นะครับ แบบสนุกมาก ทุกคนแบบ ได้ดูบ้างไหม bro ผมไม่เห็นคอมเมนต์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไงเราถึงจะเห็นคอมเมนต์ แป๊บนึง ไลฟ์ในนี้ ผมไม่ค่อยได้ดูใน TikTok อ้าว ผมไลฟ์ใน TikTok โคตรบ่อยนะครับ บางทีไลฟ์แบบ สองสาม ชั่วโมง แต่ก็ถ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวแบ่งเวลามาไลฟ์ในนี้ก็ได้ เสื้อบาส off season ไม่มีขายแล้วเหรอครับ มีครับแต่ต้องไปซื้อใน TikTok นะ เพราะว่า มันไม่มีในนี้ ตัวนี้ผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นเลย ผมลอง pin ตะกร้าไอ้ตัวนี้ไว้ไม่รู้เป็นไงกำลังจะไปลองจัดไคสปีดเพิ่ง เพิ่งจัดมา อ้าว ไปลองเลย ไปลองเลย bro ผมบอกเลยว่าชอบ ไคสปีดเนี่ยสิ่งที่จะมีแน่ๆนะรู้รู้ไหมคืออะไร ความหนึบ ความหนึบคือมีแน่นอน นะครับ มีแน่นอน ความหนึบเนี่ยผมบอกเลยว่าตั้งแต่ผมเอาเอาเป็นว่าตั้งแต่เกิดมาแล้วกันผมว่า Kai Speed เป็นรองเท้าที่หนึบที่สุดเพราะว่ามันหนึบในที่ที่อมฝุ่นด้วยคือรองเท้าคู่อื่นเนี่ยที่อมฝุ่นมันจะเอาไม่อยู่
เออเจ๋
แต่ Kai Speed อ่ะเหมือนพื้นมันสามารถที่จะรีดเอาฝุ่นออกได้ เอาแม่งว่ากูเวอร์อีกคือที่บ้านก็มีซีโคบี้สี่ห้าหก
โอ้
แต่แบบ
วันนี้ไหมวะ
คือความหนึบแม่งโหดีจริง
อ่าเออนั่นแหละก็ยังแค่ว่าวันนี้
อืม
อ้าวมึงจองโต๊ะไว้เหรอ
คุยกันได้คุยกันได้ คุยกันได้ bro
เออ ได้มี นมรอกูอะนมรอ
เอ่อ จริงๆเรามีแผนว่าเรากำลังจะลงคลิป A Day in Life อีกรอบนึงนะครับไม่รู้ว่าใครเคยดู A Day in Life ของผมไหมแล้วก็มี A Week in Life ใช่ไหมที่ผมถ่ายบอกทั้งสัปดาห์ตอนที่ผมขับรถไป หนึ่งพันห้าร้อย กิโลลงไปใต้ ที่ไปเล่นวันออนวันที่ภูเก็ตแล้วก็ไปสัมภาษณ์นักกีฬาอะไรเงี้ย เอ่อ พี่ กำลังจะมี costume ที่ แต่งเป็นเจ๊หงเมื่อวานนี้ไปเล่นอยู่ที่มขนะครับ พอดีน้องออฟฟิศมันซื้อมา มันบอกให้พี่กวางใส่ให้หน่อย ผมก็เลยอ่ะจัดให้งั้นกูใส่ก็ได้แล้วก็เราก็วางแผนว่าเราจะไปเล่นสนามนั่นนี่นู่นนะครับแล้วก็ไปลอง test รีวิวรองเท้าของ Court Feel ตัว Joker One ด้วยของสปองบ๊อบนะครับขอบคุณทางสามหกหนึ่งนะครับที่ส่ง Joker One สปองบ๊อบมาให้นะครับสีแพทริกน่ารักมากนะครับเดี๋ยวใครอยากดูเดี๋ยวรอดูได้เลย teaser เพิ่งออกไปไปดู teaser ได้นะครับแต่ก็ถ้า คลิปเต็มน่าจะภายในเย็นพรุ่งนี้นะครับเพราะคุยแล้วว่าถ้าซับไตเติลไม่ทันเนี่ยผมอยากลงเย็นพรุ่งนี้เลย นะครับ เพราะไมค์เสียงมันดีอยู่แล้วไม่น่าต้องมีซับไตเติลอ้อแต่ลืม ตอนที่ไปสนามอ่ะคือกะว่าจะไปเดินเล่นแบบถ่ายคอนเทนต์ตลกตลกแบบไป test court feel ที่สนามแต่ทุกคนรู้ไหม แม่งดันเจอเด็ก เมกาเด็กเมกันมาจากวอชิงตันนะครับเป็นเด็กผิวสี มากันสี่ห้าคน แล้วก็ น้องน้องที่สนามแม่งก็บอกว่าเล่น one on one นี่เล่น one on one กับคนนี้เล่น one on แต่ผมใส่ชุดเจ๊หงไง ผมก็แบบเชี่ยกูกูไม่ได้พร้อมเล่น แต่ก็ยังเออก็ได้เล่นเออก็สนุกดีแต่ผลผลผลออกมาก็คือสนุกดีนะครับแล้วก็ เดี๋ยวทุกคนรอดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง มันไม่ไม่ไม่คาดคิดเลยว่ามันจะมีนะครับ มีคนมีน้องกิรติถามว่าเพิ่งเข้าไลฟ์พี่กวางได้ Total Orange ไหมอ่า ไม่ได้ แต่พี่ไปซื้อ resale เอา พอดีมันกดไม่ได้ แต่จริงๆพี่ว่ามันไม่ได้ เอาจริงพี่ว่าน้องๆ พี่ไม่แนะนำให้ซื้อโคบี้เลยนะ เพราะพี่มองว่ามันมันมีรองเท้าดีๆ ที่ไม่จำเป็นต้องซื้อในราคาที่แพงกว่าคู่ เอ่อ performance ใกล้ๆกันเนี่ย ถึง สองถึงสาม เท่า นะ มีน้องนิกสันถามว่าพี่ถนอมขายังไงบ้างครับ ก็ยืดก่อนเล่น แล้วก็ มีกล้ามเนื้อ มีกล้ามเนื้อรอบหัวเข่าเยอะๆนะครับ มันจะช่วยถนอมกระดูกเส้นเอ็นได้ การที่เรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากพอเนี่ย มันจะไม่ค่อยกระเทือน ถึงเข่า หรือเอ็น โดยเฉพาะคนที่ตัวเล็กนะครับ จะได้เปรียบคนตัวใหญ่ตรงที่ว่าสามารถเล่นบาสได้นาน ถ้าสมมุติว่าดูแลร่างกายเป็น จารย์จะทำเชือกยืดไหมครับ รอซื้อ อ๋อ ใช่มันหมดไปแล้วนี่ใช่ไหม เนี่ยน่าจะเร็วๆนี้อาจจะมี ช่วงนี้ถุงเท้า everyday sock เนี่ยทุกคน เนี่ยถุงเท้า everyday sock นี่คู่นี้ คู่นี้ ใน TikTok สั่งมา ผมใส่ test เองอยู่ แปด เดือนนะครับ ใส่เล่น one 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 on one ซื้อมา สอง คู่ ไม่ใช่ซื้อมา สอง คู่ ผมทำตัวอย่างมา สอง คู่
เธอเดี๋ยวเราออกไปแล้วนะ
ค่าตัว ค่าตัวอย่างคู่ละร้อยเหรียญ ค่าตัวอย่างนะถุงเท้าคู่ละร้อยเหรียญ ผมสั่งมาใส่อยู่ แปด เดือน ผมบอกว่า เอ้ย ผมอยากสั่งถุงเท้าคู่นี้ เขาบอกว่า ทำได้ แต่ต้องหมื่นคู่ถึงจะทำให้ ผมแบบเชี่ยหมื่นคู่ ผมก็คิดอยู่นาน นะครับ แต่สุดท้ายผมก็ ตกลงทำสัญญากับเขาแล้วเขาก็ส่งมาให้พันคู่แรกเมื่อสองเดือนก่อน แล้วผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมขายก่อน แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ย ค่อยๆทยอยส่งมา เขาเลยบอกว่าอีกสองเดือนเขาถึงจะส่งมาให้ใหม่ ผมจำไม่ได้แล้ว เออ ผมจำได้แค่ว่า ผมเอามาแล้วก็ถุงเท้าผมลองปล่อยขายดู แล้วก็ ไม่ถึงสิบวัน ขายหมดเลยพันคู่ใน TikTok รู้ไหมเพราะว่าอะไร ไม่ใช่เพราะว่าโปรโมทดีนะ เพราะว่า
อ้าวก็ใช่แล้วเธอไม่ยอม
ถุงเท้าซื้อไป น้องคนแรกที่ซื้อน้องทีมกลุ่มแรกซื้อไปประมาณประมาณน่าจะยี่สิบคนมั้งซื้อไป หนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อไป สองสามวันกลับมาซื้ออีกคือกลุ่มเดิมนะกลับมาซื้ออีก แล้วชวนเพื่อนมาซื้อเพิ่มขึ้น
ซื้อถุงเท้าเหรอครับ
ใช่
เสื้อ
ถุงเท้าแล้ววันที่สามวันที่สี่ กลุ่มคนวันที่สองวันที่สามแม่งก็กลับมาซื้ออีก แล้วก็พาเพื่อนมาซื้อเพิ่มแล้วแม่งแป๊บเดียวไม่ถึงวันที่สิบ มันโตจากแบบวันละสิบออเดอร์เป็นวันละประมาณสองสามร้อยคู่อ่ะ ก็ช่วงนั้นไงที่มึงส่งไปส่งถุงเท้าบ่อยๆอ่ะ หมดนะครับหมดเลยแป๊บเดียวนะครับนั่นคือ คุณจะบอกว่าเฮ้ยถ้าทุกคนชอบถุงเท้าคู่นี้เดี๋ยวรอสิ้นเดือนนี้น่าจะมาถึงอีกน่าจะประมาณอีก ห้าพัน คู่ ก็ จริงก็ถ้าใครชอบนะเดี๋ยวเราจะเปิดตัวเร็วๆนี้ ผมไม่เคยเอามาเปิดตัวช่องทางอื่นเลยนะครับก็ อันนี้เพิ่งมาบอกเพราะว่าเราไม่ค่อยไลฟ์ใน YouTube ใช่ไหมปกติผมจะไลฟ์ใน TikTok ก็ ขอบคุณที่ทุกคนที่มาดูนะครับแล้วก็ใครชอบเจ๊หงอย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดได้คลิปเล็กคลิปเต็มจะลงเย็นวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นคลิป A Day in Life รีวิว Joker One ลง Joker One ลงไปแล้วใน TikTok นะครับไปดูได้แล้วก็มีในหน้า Shorts ด้วยมั้งแต่ถ้าเป็นรีวิวเต็มๆต้องรอดูพรุ่งนี้ในคลิปเต็มที่ผมใส่ชุด costume เจ๊หงไปเล่นบาสนะครับแล้วก็ผมใส่ Joker One นะครับสีสปองบ๊อบ มีน้องถามว่าสามหกหนึ่งเซนดีกรีเนี่ย อ่ะ สามหกหนึ่งดีกรีเซนทีมกับสามหกหนึ่งดีกรี เอ จี Pull Up สามเลือกไหนคือเซนทีมนี่ผมตัดออกไปได้เลยเซนทีมมันรองเท้ามันราคาแค่พันเดียวคือถ้าไม่ได้เน้นแบบว่าประหยัด แล้วพื้นทนอ่ะผมว่าไปใส่คู่เท่ๆแบบ เอ จี Pull Up ทรี ก็ก็ไม่แย่นะครับ แต่เซนเซนทีมเนี่ยแบบถ้าเป็นขึ้นต้นได้ว่าเป็นตัวตัวตัวทีมนะ ผมแนะนำเลยว่าถ้าเป็นคนที่เพิ่งเล่นบาสแล้วแบบว่าไม่มั่นใจในว่าจะเล่นบาสอีกนานไหมผมแนะนำให้ซื้อตัวทีม นะ โอเคไหม แต่ถ้าสมมุติว่าเล่นมาสักพักแล้วผมไม่แนะนำให้ซื้อแล้วผมเพิ่งรีวิวเมื่อกี้คือเราเพิ่งรีวิวใน TikTok ไปก็คือเราใส่สองคู่นี้นะครับ Shockwave เซเว่นกับ Swagger วันนะครับทุกคน สรุปอยากรู้ไหมว่าข้อสรุปคืออะไรข้อสรุปคือ Shockwave เจ็ดแม่งโคตรเหมือน จี ดี Cut นะครับ เอางี้เหมือน จี ดี Cut แต่ถามว่า คู่นี้กับคู่นี้ ผมชอบคู่ไหนกันผมชอบคู่นี้กว่า นะครับผมชอบคู่นี้กว่าแน่นอน นะครับ โอเคทุกคนประมาณนี้นะครับ
ฮัลโหลคุณไซ
ว่าไงเจมส์ว่าไงกูไลฟ์อยู่
อ้าวเหรอ
ว่าไงไม่คุยได้
เอาไม่มีอะไรผมผมผมแค่ว่าจะเออขอหมอนอีกใบหนึ่ง ห้องผมอีกผืนหนึ่งพี่จ๊อบทำให้พี่จ๊อบ
อ๋ออ๋อเอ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 อถามจ๊อบนี่มันจะไปเที่ยวด้วยไหม
เที่ยวไหน
เออเดี๋ยวกูโทรไปเดี๋ยวกูไลฟ์อยู่เดี๋ยว น้องรู้เยอะ
<laughs> เจ้าสิว่าคนไปใส่
เดี๋ยวกูโทรไป
<laughs> โอเคดีแหละ
โอเคทุกคนผมถึงเวลาต้องไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชม ไอ้น้อง โฟร์ เซเว่น ยู เอส อืม สวัสดี อัธกรสวัสดีครับจาน เอ่อมีอะไรอีกอะ เอ่อมีใครพูดอะไรแล้วเอ่อผมไม่ได้อ่านต้องขอโทษนะครับพิมพ์มาใหม่ได้พี่คิดว่าคนไทยน่าจะเข้า เอ็น บี เอ ได้ไหม มันเป็นคำถามเหมือนโลกแตกอะอันเนี้ยมัน มัน มันก็น่าจะได้มั้ง <laughs> ไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยไม่เคยคิดเรื่องของแบบเรื่องคนอื่นที่แบบคนนั้นจะไปได้ไหมบ้านเราจะไปได้ผมแบบแค่คิดว่า เราเอา เอาเป็นว่า ผมไม่รู้แล้วกันเออแต่ผมคิดว่าถ้าผมเอาเวลาแบบไปเอาพลังงานในการคิดวิเคราะห์เรื่องนั้นอ่ะผมไป หาข้อมูลรองเท้าให้น้องเล่าให้ฟังน่าจะน่าจะได้อะไรไปได้ประโยชน์กว่านะครับแต่แต่ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องการคิดว่าใครจะไป เอ็น บี เอ หรือใครเก่งกว่าใครอะไรเงี้ยทีมไหนเก่งกว่าใครใครคือตำนานอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยคิดเรื่องนี้ ผมผมไม่ค่อยคิดจริงๆนะ อืม ยังไม่มีโอกาสแวะมาแถวกรุงเทพได้นะครับจะไปเล่นอ๋อจริงๆแล้วผมมีแผนว่าจะไปคุยกับ ทางแบรนด์ จีนรองเท้าอยู่ประมาณ สองสาม แบรนด์นะครับเขาบินมาจากจีนก็คือสามหกหนึ่งกับ X-Tep แล้วก็เราอาจจะมีแผนไปคุยกับ Anta Thailand ด้วยนะครับในสัปดาห์หน้า ผมอาจจะได้ไปกรุงเทพ พอดีมีโปรเจกต์ โปรเจกต์ที่ พูดไม่ได้พูดไม่ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้มันให้มันเกิดก่อนนะครับให้ทางแบรนด์เขาเป็นคนพูด ดีกว่านะครับก็ฝากติดตามนะครับอันนี้ในส่วนตัวผมที่ผมพูดถึงเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงแบรนด์ Hoop Life นะ ผมไม่ได้พูดถึงแบรนด์ Hoop Life นะผมพูดถึงฝั่งที่ผมเป็น creator แล้วผมทำคอนเทนต์ให้เขาหรือว่าเราอาจจะได้ร่วมงานกันในรูปแบบอื่นนะครับเป็นเรื่องของ business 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 หน่อยนะครับอาจจะไม่ อาจจะพูดบางเรื่องไม่ได้ต้องขอโทษด้วยจริงๆคือพูดไม่ได้เพราะว่า ผมแค่ มันไม่ค่อยอันเนี้ยมันมันยังไม่มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนบัดดี้ฮิลอ่ะบัดดี้ฮิลคือจริงๆบัดดี้ฮิลที่เขาใส่กางเกงเราเนี่ยเขา ผมมีโอกาสได้คุยกับบัดดี้ฮิลนะครับบัดดี้ฮิลรู้จักไหมบัดดี้ฮิล คุยมาสักพักนะครับ ส่วนตัวถือว่าแบบรู้สึกดีมากที่ได้คุยกับคนที่เป็น อ่ะอาจจะไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์แต่ถามว่าเป็นติดเกือบก็ติดเกือบติดแบบ class B อยู่ไหม บัดดี้ฮิลน่าจะประมาณ class B ไหมก็เกือบติด All Star ก็ไม่เกือบติด All Star ก็ติด ก็เป็นตัวทำแต้มของทีม ใช่ไหม ก็ option สอง option สามใช่ไหม ก็ บัดดี้ฮิลนี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่เรามีโอกาสได้คุยด้วยนะครับอันนี้อันนี้พูดให้ฟังในแบรนด์ให้ฟังนะ เออ รอดูคลิปเจ๊หงครับได้เลยไอ้น้อง ผมเพิ่งรีวิวตัว Shockwave เจ็ดเสร็จไปนะครับ Shockwave เจ็ดผมเพิ่งรีวิวเสร็จไปในคลิป TikTok นะครับไปดูได้เออไม่ใช่ผมเพิ่งไลฟ์ไลฟ์ดูในไลฟ์ได้นะครับ เออมีอะไรอีกอะ มีอะไรอีกอะ เดี๋ยวผมสักหน่อยผมจะได้ออกเดินทางนะครับเดี๋ยวผมอาจจะต้องไป แต่งตัวนิดนึงนะครับก็ ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับหวังว่าเดี๋ยวเราจะได้ เจอกันอีกนะครับ เดี๋ยวไว้จะพยายามมาไลฟ์ใน YouTube บ่อยๆ แต่ถ้าทุกคนชอบแนวนี้ใน TikTok เนี่ยผมมีแผนว่าผมจะแจกรองเท้านะ เป็นของ Anta นะ ประมาณเกือบ สามสิบ คู่ที่ผมซื้อมาเองนะครับ ถ้าใครอยากได้รองเท้าฟรี อยากได้กันไหม อยากได้กันไหมรองเท้าฟรี ซื้อมาแจก เอาไหม กดหนึ่ง กดหนึ่ง จะทำ one on one ร้อยแต้มอีกไหม ไม่แน่ว่ะ ต้องดูก่อน ดูก่อน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นบาสเลย เอาจริง พี่ไม่ได้เล่นบาสเลย คือถ้าทำ one on one ร้อยแต้มเนี่ย ถ้าทำตอนนี้นะ คือตื่นมาเนี่ย คนละเรื่องแน่นอน วันตอนเล่นเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอก แต่ตอนตื่นมาเนี่ยแบบ หืม ร่างกายจะระเบิด อืม ก็ฝากติดตามนะครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบ one on one ก็ คือผมไม่รู้นะว่าทุกคนที่มาดูในเนี้ย มาชอบ หมายถึงว่าชอบติดตามคอนเทนต์ของพวกเราเนี่ย ด้วยเนื่องจากคอนเทนต์ไหนเป็นหลักนะ บางคนชอบไลฟ์สไตล์ บางคนชอบ เอ่อ vlog บางคนชอบ one on one บางคนชอบรีวิวรองเท้า บางคนชอบเรื่อง เอ่อ building brand clothing อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวต้องไปดูว่าเราจะพยายาม balance คอนเทนต์ที่เรามียังไงนะครับ แต่อนาคตผมบอกเลยว่าอนาคตเรามีคอนเทนต์ที่มันจะไปในเชิง business มากกว่านี้ ผมจะพาไปดูว่าจริงๆเบื้องหลังการทำธุรกิจในลักษณะที่พวกเราทำเนี่ย ทั้งเป็นครีเอเตอร์เองทำธุรกิจในลักษณะของการที่แบบเป็นกึ่ง passion กึ่ง business ด้วยเนี่ย มันจะต้องเป็นแบบไหน ถ้าอยากดู ไว้เจอกัน โอเคไหม แล้วก็ใครชอบรองเท้า เดี๋ยวไว้ติดตาม โอเค นะ ขอบคุณที่รับชมวันนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องทาง TikTok ด้วย แล้วก็ คลิปเจ๊หง คลิปเต็มๆนะ จะได้ลงพรุ่งนี้ คลิปเต็มใน YouTube นะครับ เจอกันพรุ่งนี้ตอนเย็น ไว้เจอกัน